สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ FC ที่คิดฮอดคิดถึงครับทุกทุกท่านมื้อนี้ทีมงาน หมอลำเทิงนะครับ พี่น้องมีโอกาสได้มา งานบักอือใหญ่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ พี่น้องตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับวันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งงานบักอือใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมมาฮอดบริเวณงานเพิ่นนะครับ กำลังจะมาถึงบริเวณงาน บริเวณงานเพิ่นจัดอยู่ในองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ ตอนนี้มาถึงบริเวณงานเดี๋ยว แต่ว่ารถแห่กันยังมาบ่ทันฮอดอยู่นะครับ รถแห่ยังมาไม่ถึง ผมกะ เขามาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ที่คลิปที่ท่านเบิ่งไป นะครับ ที่เบิ่งรถแห่ของ ทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซง อันนี้คือเวทีกลางนะครับ แต่ว่าเพิ่นมีงานอยู่ข้างหลังอีกเพิ่นก็สิเป็นพวก เบียร์แน่พวกอ่ำชนทิชานั่นสิเพิ่นสิมานะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมมา ปีนี้มาบ่ทันบ่เป็นหยังครับพี่น้องปีหน้าเพิ่นยังจัดอีกอยู่นะครับ สิมันติดโควิดมาอยู่ประมาณจัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ มันยากนำโควิดนี่แหละบ่ได้จัด เฮามาเบิ่งเวทีที่คนยังบ่ทันขึ้นก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ เบิ่งเวทีเป่าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างบริเวณงานเพิ่นน้อยๆหนึ่งเนาะ ซ้ำเพิ่น มาเปิดงานนะครับ มื้อนี้มาเป็นผู้สื่อข่าว นี่เป็นของบริษัทเจียไตนะครับ เพิ่นมาร่วมงาน
ถ่ายรูปลงทะเบียนรับพวงมาลัยค่ะของแจกค่ะถ้าแม่ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก นะคะว่าแฮชแท็กเชียร์ไทย แม่รับเสื้อกระเป๋าครบเซ็ตไปเลยค่ะ
ตัวนี้บริษัทยูมิกรุ๊ปนะครับ เอาแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวท่านผู้ชมขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน ครับผม ยังอยู่องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงอยู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ่าย รูปให้เพิ่นนิดนึง ครับผมครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างเบิงบูธที่เพิ่นเอาของมาลงนะครับ หลายๆบริษัทหลายๆห้างห้างร้าน คันว่าเป็นภาษาลาวห้างห้านนะ โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องมาเที่ยวงานก็อย่าลืมเด้อมา มุมหน้าหอประชุมนะครับ อยู่มุมๆเลยนะครับ แม่ค้าหน้าหวาน สวยด้วย พูดเก่งด้วย ว่าสิเป็นทอดมัน อันนี้ ไข่หงส์ นะครับอันนี้ไข่หงส์แล้วก็มีทอดกล้วยทอดมันนะครับ อีหยังก็เคินนี่ อบราวมี่10 บาทโอ้ขายถูกๆด้วยท่านผู้ชม ถูกๆเลยนะครับ อันนั้นไข่เป็ดด้วยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแนวน่ะมันเป็นไข่เป็ดละเพราะมันบ่สิ โอ้คันไข่ลักบ่เป็นแนวนี้แม่นวะเอ้ยเนาะ คักหลาย คนทางนี้เป็นแนวนี้เด้อท่านผู้ชม ก็ ธรรมดามันต้องเริ่ม พาท่านผู้ชมย่างเมืองบูธที่เพิ่นขาย ที่เพิ่นขายของนะครับ อันนี้เป็นบริษัทเกษตรยั่งยืนฟาร์ม ช่องหมอลำเทิงครับ หมอลำเทิง ได้เลยครับได้เลย เอาบอก หมอลำเทิง เทิงสระเอทอทหารสระยีไม่เอกงองูคืออ่านมาเทิง มันจังบ่คือหมู่กับบ่มาเลียนแบบเฮาเอาอยากขายบอกเขาเจ้าไปเลยบอกไทบ้านรวดเอา
ครับผมสำหรับผมกับปุ๋ยปริทองนะครับเนาะสนใจกันสั่งได้ครับ ของเราใส่ในทุกผักทุกพืชนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นผัก ผัก จากนะครับ ทั้งเขาทั้งมันทั้งยางใส่ได้ทุกอย่างครับสนจิตสนใจกันติดต่อได้เลยครับบริษัทเกษตรยั่งยืนสาขาเดชอุดมนะครับเด้อ ครับผมฝากไว้นั่นนะพ่อเด้อพ่อฝากไว้นั่นนะครับ ครับผม
เพราะว่าผมเว้านำเพิ่นบ่เป็นนะท่านผู้ชมผมก็เลยเพิ่นเว้าเอาเอง <laughs> เพราะว่าเอามันเก่งคนละทางนี่เนาะ คันเว้าแนวอื่นผมเว้าเป็นอยู่แต่ว่าเว้าเรื่องขายปุ๋ยนี่ให้เพิ่นเป็นผู้ขายขายให้เพิ่นไปขายซะ เอาพาท่านผู้ชมเบิ่งบูธเรื่อยๆนะครับ เบิ่งบูธ ครับผม มาทางนี้ขาย หลายๆแนว โอ้ย่างปลาหมึกด้วย ผู้ขายก็งามอาหารก็แซ่บท่านผู้ชม มาแต่ทางไหนมาขาย เอามานั่งกระแซงนี่บ่ มาจากบ้านนากระแซงนี่เด้อพี่น้องเด้อธรรมดาขายอยู่บ้านก็ขายอยู่แม่นบ่ อยู่บ้านเขาก็เปิดบ่ โอ้อยู่ปากทางกัน เพิ่นธรรมดาปกติแล้วเพิ่นขายอยู่ปากทางท่านผู้ชมขายอยู่ปากทางแถวแถว ธกส.นั่นแหละเนาะ เลยไปอีกบ่วัดตลาดเพิ่นบ่ ข้ามทางทางบ้านแม่ตุ้ยแม่ต้อยเพิ่นบ่โอ้เพิ่น ขายอยู่ข้างทางทั้งพุ่นเด้อแต่พี่น้องมีเวลาได้ไปทางปากทางนากระแซงก็ไปแวะเพิ่น ร้านบุ๋มเวลาเพิ่นเขียนไว้ร้านบุ๋ม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมยัง เดินดูเดินดู ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดงานท่านผู้ชมก็เลยเป็นมะยอมมะแยมอยู่เนาะเดี๋ยวอีกไม่นาน อีกไม่นานก็จะเปิดงานแต่ว่าทางนั้นนะครับ ทางนั้นนั่นเพิ่นสิมีงานอันนั้นเพิ่นสิมีพวกมหรสพ ยามกลางคืนนะครับ พี่น้องมาบ่ทันปีนี้บ่เป็นหยังท่านผู้ชมมาไม่ทันไม่เป็นไรปีนี้ปีหน้ามีอีกเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดมาอยู่ 2-3 ปี โอ้หลายปีอยู่ดอกละ5 6 7 ปีพุ่นน่ะนะครับเพิ่น บ่ได้จัดมาบ่ก็ย้อนว่ามันเป็นโควิดนี่ล่ะท่านผู้ชมเนาะ มาทางนี้บูธนี้มาจากทางใดเนาะ นากระแซงเนาะโอ้ย มีกล้วยทอดมีอุ้ยหลายๆแนวเลยท่านผู้ชมมีน้ำปั่น โอ้มานี่ครบวงจรเนาะครบวงจร พี่น้องหิวก็แวะมานะครับ พี่น้องหิวมีโอกาสได้มาเที่ยวงานบักอือใหญ่ก็แวะเข้ามาท่านผู้ชมแวะเข้ามาแวะเข้ามานะครับ งานเพิ่นสิมี2 มื้อเด้อ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่าง พาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งนะครับมีหอยบักพร้าวอ่อนเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ บูธนะครับขายสิ่งขายของ หลายๆอย่างหลายๆแนวนะครับที่ ต้อนรับท่านผู้ชมผู้ใดมาบ่ทัน มื้อนี้มื้ออื่นมาอีกก็ยังอยู่คือเก่า นะครับอันนี้เป็น เอิ้นว่าเป็นขนมนะครับ ไม่แพงมี10 บาทมี20 บาทโอ้ยพี่น้องเบิ่ง มีโอ้ข้าวเกรียบฟักทองอย่างดี ถ้าอยู่ในเขตบักอือมันก็ต้องเป็นมีบักอือขายเลยท่านผู้ชมพี่น้องผู้บ่ทันเคยได้ลองเมืองเขตอื่นนะครับก็มาแวะได้นะครับ เต้นเขาขายหยังนอเหรอ โอ้ขายบาร์บีคิว อันนี้บาร์บีคิว แต่ว่าเพิ่นก็ยังจัดของบ่ทันแล้วสาเหตุที่จัดบ่แล้วก็เพราะว่างานยังบ่ทันได้เปิดนะท่านผู้ชม ขบวนมันกำลังสิย่างมานะครับผม ก็ พาท่านผู้ชมย่างเข้ามาเบิ่งงานล่วงหน้านะครับมาดูงานล่วงหน้า ตามจริงแล้วทางเข้ามานี่งามงามท่านผู้ชมผมบ่ได้พาท่านผู้ชมเข้ามาทางเขานะครับผมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งทางลัดเดี๋ยว ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งอันนั้น ย่างมาเบิ่งทางเขาเพิ่นเป็นซุ้มทางเขานี่เพิ่นประดับประดาด้วยความสวยงามเด้อท่านผู้ชม ประดับประดาด้วยความสวยงามเป็นตาเบิ่งคือหยังนี่กันยังวะนะครับ
นะคะที่ซุ้มอบตนากระแซงได้เลยนะคะราคาหนึ่งบาทนะคะถ้าข้าวฝักไม่ผ่านเกณฑ์นะคะจะบอกให้นะคะ
พาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่ง ทีมงานผู้ใหญ่บ้าน
ขบวนแห่พืชผลทางการเกษตรของเรานะคะก็มีทั้งหมด4คันรถใหญ่นะคะฟักทอง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นี่เป็นซุ้มทางเขาเพิ่นท่านผู้ชม
มาจากของประชาชนนะคะเกษตรกรในพื้นที่ตำบลนากระแซงนะคะโดยตรงเลยนะคะ
เป็นซุ้มทางเขา
ค่ะขอขอบคุณนะคะทาง
ตอนนี้
โรงเรียนนากระแซงศึกษานะคะโดยท่านคณะคุณครูที่นำนักศึกษารด.มาร่วมขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่วันนี้นะคะขอบคุณท่านผอ.คำจันทร์
เพิ่น พักกันยางมาฮอด นะครับฮอด
ท่านผอ.สุภัตราคำจันทร์นะคะที่
แถวเวทีแล้วนะครับแต่ก็ยังบ่ทัน
ให้การสนับสนุนนักศึกษารด.เข้าร่วมขบวนแห่ในครั้งนี้จำนวน 20นาย
มาฮอด เวทีอยู่แต่ว่ากะ
นะคะขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะคะ
กำลังเริ่มมาฮอดแต่ว่าผมสิยังบ่ทันไปนะครับ ผมสิยังบ่ทันไปผมจะพาท่านผู้ชมยางรอเบิ่งบูธสายนี้อีกก่อนนะครับ
มาด้วยนะคะ ขบวนฟ้อนรำนะคะโด ยชมรมรักสุขภาพตำบลนากระแซงนะคะเกือบ200ชีวิตนะคะวันนี้ควบคุมการแสดงโดยนะคะท่านผอ.นิตยาทุมบาลนะคะผู้ถือป้ายฟ้อนรำนะคะน้องนิวนะคะ
ดูบูธ อันนี้เป็นอาหารประจำถิ่น เป็นข้าวไรเบอรี่นะครับไรเบอรี่
จากกองการศึกษาศาสนา
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นไปใส่บุญนี่
ผู้ถือป้ายคนที่สองนะคะ
พาท่านผู้ชมมาดูบูธแถวนี้ก่อนนะครับ
นางสาวจิราพรอัคธรรมนะคะคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงเป็นผู้ถือป้ายคนที่สองนะคะ สำหรับนะคะขบวนนางรำของเราแต่งกายด้วยนะคะเสื้อเหลืองชุดผ้าสิ้นผ้าไทยของเราวันนี้นำเสนอนะคะควบคุมการแสดงโดยท่านผอ.
เขาบูธ
นิตยาลุมา
อันนี้เป็นกลุ่ม
สวยงามมากเลยนะคะเดินรำนะคะ
ทอตัดเย็บ บ้านบัวงาม
ขอบคุณน้องอ้อยนะคะรู้แล้วมาจากเจ้าพนักงานพัสดุอบต.สะสมิงนะคะวันนี้มาร่วมสร้างสีสันนะคะให้ชาวตำบลนากระแซงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากใครที่นะคะจะร่วมฟ้อนรำกับชมรมรักสุขภาพก็เรียนเชิญโยได้เลยนะคะโยไปเลยนะคะบวากันนะคะมาสไตล์ไหนเอาสไตล์นั้นนะคะเนาะ
เบิ่งไปแต่งบูธเพิ่นครับ งามเลยท่านผู้ชมเป็นตาเบิง
มาด้วยชุดนะคะผ้าไทยผ้าสิ้นนะคะเสื้อเหลืองนะคะเสื้อเหลืองพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะเพื่อทูลสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะเนื่องด้วยว่าวันนี้เราเป็นการจัดโครงการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ที่มี ความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ต่อด้วยนะคะคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะจะแต่งกายด้วยนะคะชุด
อันนี้เป็น บูธของ แม่ใหญ่อบต.
ผ้าสิ้นนะคะผ้า
เพ็ญแข
ไทย
วงคำพร้อมกับ แม่ตอกแอก กลุ่มแม่บ้านบ่นี่อ๋อกลุ่มแม่บ้านนะครับ เป็นของกลุ่มแม่บ้าน
วันนี้นางรำของเรา
บูธเป็นงามเลยท่านผู้ชม
ด้วยชุดการแสดง
บูธสวยมากจัดได้สวยมากเลยนะครับ
ออนซ่อนเด้นะคะน้องออนซ่อนหลายนะคะความงามนะคะท่านสามารถถ่ายรูปได้เลยนะคะ เพิ่งสอบมาเป็นเดือนมาแต่ว่ามีแตะปูงามๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งแล้วผ่านค่ะนะคะชมรมรักสุขภาพของเราไม่น้อยหน้าใครนะคะชมรมนากระแซงของเรา
อันนี้เป็นบูธ ของน้องแต่บ่
ชื่อที่หนึ่งและเป็นการร่วมแรงร่วมใจในการสมัครสมานสามัคคี
โอ้ ร่วมกันอยู่นี่สี่ หมู่3หมู่4หมู่9หมู่10อ๋อครับผมครับผม
สี่หมู่ต่อหนึ่งชุม
เอาว่าท่านได้เบิ่ง
อ๋อ
ตำบลนากระแซงมีสี่ซุ่ม 4 4 16
อยู่ อันพิธีกรว่าท่านได้เบิ่งอยู่เด้
อ๋อ
นี่ประกวดหนึ่งที่หนึ่งสองด้วยกันด้วยครับ
อัน
ครับผม อันนี้เป็นอบต.
มาด้วยนางหาบค่ะนางหาบมีแต่คนสวยๆนะคะ
พ่อใหญ่อบต. ท่องสวนนวลงามหรือ พ่อใหญ่หมอลำเขาเอิ้นนะครับท่านผู้ชม
ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลยนะคะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างมาเบิ่งเพิ่นจัดบูธงามดิ
นางสาวสุภาพนะคะแล้วก็
สวยมากเลยนะครับสวยมากสวยมาก
คุณครู นวลละอองนะคะคุณครู
บ่แม่นงามตั้งแต่ม่วนเพิ่นจัดแต่คนก็งามพร้อมท่านผู้ชมคนก็งาม
ค่ะ คุณครูนิตยาคุณครูชมพูค่ะตามท้ายด้วยนะคะคุณครูสองท่านนะคะเป็นผู้ควบคุมการแสดงนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้
จังได๋จะกล้าเว้าความจริงแท้เนาะ อย่าบอกแต่ความจริงหลายเดี๋ยวพาท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ
ด้วยนะคะ ขอบพระคุณในส่วนของนะคะนักศึกษารดนะคะจำนวน 20 นายนะคะขอบคุณท่านผอ.นากระแซงศึกษานะคะที่ให้การสนับสนุนรดมาร่วม
อันนี้ของนากระแซงหมู่1หมู่ 2หมู่ 13 หมู่16นะครับหมู่1หมู่2หมู่13หมู่16
ขบวนแห่วันนี้
อันนี้ยูทูบนะครับนี่เด้อลงยูทูบนะครับนี่ซุ้มนากระแซงครับหมู่1หมู่2หมู่13หมู่16 นากระแซงครับ
ครับ แสดงว่าเราคนบ่ขาวก่อนมืด อันนี้เป็นกลุ่มสตรีตำบลนากระแซง
สำหรับท่านใดนะคะประชาชนทั่วไปนะคะแล้วก็เกษตรกรนะคะที่เข้าร่วมชมงานนะคะก็สามารถไปลงทะเบียนนะคะที่อุโมงค์ผักขององค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงได้นะคะ
กลุ่มสตรีนี่แสดงว่าบ่มีผู้ชาย เพิ่น เดินหนีหยังแน่แนว
ท่านจะได้รับคูปอง
นี่แหม
คนละ1ใบนะคะก็เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทรศัพท์บ้านนะคะ
present สินค้าเอาทีวีปลาอะไรนี่
เอิ
ท่าน้ก็หย่อนกล่อง
นหยัง
ปลาจอมบอก
นะคะเพราะว่าเราจะมี
ปลาจอม
การจับรางวัลใหญ่นะคะมอบ
ครับ อันนี้ข้าวกล้อง
อ๋อ
ให้กับ
อันนี้ข้าวกล้อง
ผู้เข้าร่วมชมงานตลอดทั้ง 2 วัน
อ๋อ
ของดี
ระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะท่านต้องอยู่ใน
ของดีของบ้านนากระแซงนะครับเนี่ยข้าวกล้อง ปลอดสารพิษ คุณภาพสูงคุณค่าทางโภชนาการสูง
ภายในงานเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพรุ่งนี้ท่านต้องมาอีกวันหนึ่งนะคะ
อันนี้คือคนผลิตนะครับ ติดต่อ ซื้อขายกับ
มาร่วมนะคะร่วมชมร่วมเชียร์
คุณพี่คนนี้ได้เลย
นะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดร้องเพลงก็ดีนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
การประกวดนางงามฟักทองก็ดีนะคะในช่วงวันที่ 10 คืนวันที่ 10 นะคะเรา
อันนี้ผักงอก
อ๋อ
มาร่วมเชียร์นางงามฟักทองนะคะใครจะเป็น
สวยๆเนี่ย มาด้วยแพ็กเกจที่ทันสมัยสวยงามนี่เหมาะสำหรับ
ผู้ได้รับรางวัล
ซื้อเป็นของฝากก็ได้มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับ
ชนะเลิศนางงามฟักทองประจำปี 2566 นะคะมาซื้อมาบ่ได้นะคะเตรียมเงินมาซื้อ
อันนี้หมู่ 13 หมู่ 13 อบต.
อ๋อ
ดอกไม้ซอยกันพอ
ปานอยู่เบื้องหลังนะครับ
นะคะเรามีการจำหน่ายดอกไม้
อีกอันหนึ่งอันนี้
ซึ่งนะคะรางวัล
ทานตะวัน
ดอกไม้นะคะ
เอาล่ะท่านตะวันนี่ก็กินได้คือกันแม่นบ่
นับเป็นคะแนน
ไปทำอาหารได้เหมือนกันนะครับ
นับจากจำนวนดอกไม้
อ๋
สวยๆเลย
1 กำคือ 1 คะแนนนะคะ
อท่านผู้ชมอันนี้ท่าน ตะวันงอกก็กินได้นะท่านผู้ชมเด้อ
กำละ 20 บาทมี 4 ดอกนะคะ
อาหารได้หลายเมนูด้วยอร่อย
นับเป็น1
อ๋อ
ครับ
คะแนนเราจะมอบให้กับ้นางงามของเราเพื่อเป็นขวัญใจประชาชนในค่ำคืนวันที่ 10 กุมภาพันธ์
โอ ผมก็กำลังสิฮู้ว่าท่านตะวันเนี่ยเฮามาเฮ็ดท่านตะวันงอกก็กินได้
2566 นะคะก็กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ เอา
ชาวตำบลนากระแซงทุกท่านทุก
เบิ่งหลายๆบูธท่านผู้ชมดูหลายๆบูธนะครับ
หมู่บ้านใกล้เคียงด้วยเช่นกันนะคะท่านก็มาร่วมรับชมนะคะร่วมเชียร์นะคะเป็นขวัญกำลังใจให้กับนักร้องหรือว่าจะเป็นนางงามก็ดีนะคะเนาะนะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะสองงาน
ที่ ตอนนี้ทั้งเวทีเพิ่นก็กำลังประกาศเกี่ยวกับ
ท่านนายกสมรตกกำลังจัดเต็มนะคะเนื่องจากว่า
ในงานเพิ่นนี่แหละท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นมาจากทางนี้นะครับ
เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้
เริ่มต้นมาจาก
ให้กับเกษตรกรในพื้นที่เนื่องจากเราเป็นพื้นที่ปลูก
อ๋อเขาไอ้นี่มันของโรงเรียนนากระแซงศึกษา
พืชเศรษฐกิจนะคะฟักทองนี้จะขึ้นชื่อมากนะคะ
ผมสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะท่านใดที่นำข้าวโพดมาก็สามารถ
นี่ก็คือกลุ่มโรงเรียนมันนะครับ
นำไปที่ซุ้มลงทะเบียนข้าวโพดของอบต.นากระแซงอยู่ตรงข้ามกับ
อันนี้เป็นฝีมือนักเรียนเลยบ่ครับเนี่ย
บริษัทเฮียไตนะคะ ท่านลงทะเบียนก็จะได้รับหมวกนะคะใส่ในงานกันแดดกันร้อนกันอะไรทุกอย่างได้ไปทำงานไปเฮ็ดเวียกได้เนาะค่ะเนาะคนละ1ใบนะคะไม่เกิน1ใบนะคะต่อ1คนที่ลงทะเบียนทุกประเภทนะคะ
โอ้ เขาท่า ตัวนี้ก็ห้อยขายสดๆเลยบ่ลูกหรือเฮ็ดแนวใดบัดนี่ โอ้ อันนี้เป็นฝีมือนักเรียนนักศึกษานะครับของโรงเรียน นากระแซงศึกษาโอ้ยจะเป็น คู่เข้าเจ้ากับผ้าเฮ็ดดีพะโล
ลงทะเบียนต้องมาพร้อมกับข้าวโพดนะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่ต้องเอาข้าวโพดมาก่อน10ฝักนะคะให้โชว์ข้าวโพด10ฝักให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนนะคะท่านถึงลงทะเบียนได้นะคะ
ซุ่มนี่เป็นซุ่มอสม
ถ้าหาข้าวโพดไม่เจอ
นะครับ
นะคะ
ซุ่มอสม ของตำบลนากระแซง แต่ว่าอสมก็ยังบ่ทันเห็นหลายคนอยู่
ค่ะระหว่างที่ เรารอท่านนายอำเภอเดชอุดมนะคะมา
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่าง
ท่านสามารถ
มาเบิ่ง
ร่วมชมนะคะบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะคะไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอิน ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับน้องๆเจ้าหน้าที่อบต.นากระแซงนะคะประจำจุดลงทะเบียนข้าวโพดนะคะให้มาประจำจุดลงทะเบียนข้าวโพดเนื่องจากว่ามีผู้มาลงทะเบียนแล้วหลายรายนะคะให้ท่านส่งตัวแทนมา1 คนเลยนะคะ
ขออนุญาตบาดข้อนะท่านผู้ชมตอนนี้
และก็จุดลงทะเบียนขันโตก
ทางเวทีเพิ่นก็ยังบ่ทันมีผู้ขึ้นไปทางเวทีท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นก็ยัง
1 คนนะคะที่เราได้ มีคำสั่งแต่งตั้งให้ท่านเข้าร่วมลงทะเบียนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ในส่วนรับผิดชอบนะคะขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เพิ่น ประกาศอยู่ทางล่างอยู่นะครับ ก็ประกาศอยู่ทางล่างอยู่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างเข้ามาบูธนี้นะครับ เข้ามาดูบูธนี้ก่อนตัวนี้คือสิแม่นของ ทีมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงเพิ่นนะครับ อันนี้เป็น
สำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะที่เข้ามาร่วมชมงานแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงได้เรียนเชิญท่านร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการครั้งนี้ขอเรียนเชิญ
เมื่อยวะ
ที่ เวทีกลางเลย
มันต้องเมื่อยเนาะเฮ็ดงานเนาะ แต่เมื่อยก็มีกำลังใจเฮ็ดเด้ เมื่อยก็มีกำลังใจเฮ็ดเพราะว่าคันพี่น้องมาหลายแม่นบ่
ขอความกรุณาท่านนะคะมาดู
โอ้ยจะมันเข้าท่าแฮะท่านผู้ชม
แจกของเราด้วยวันนี้เราได้
อันนี้เป็นแนวต้อนรับของเพิ่นนะครับ
ไทยนะคะซึ่งมาจาก
ของต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่
ทำข้าวตอกทำสีเมืองนะคะเราจัดเต็มนะคะทำเป็นขนมไทยมา
ที่จะมาเยือน เป็น มา
เสิร์ฟ
เบิ่งทางนี้พี่น้อง
เจ้าหน้าที่จากทางส่วนราชการนะคะไม่ว่าจะเป็น
มาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้
ส่วนราชการต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอเดชอุดม
อันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังต้องเหนื่อยมั่งล่ะเนาะ อ่ะ ก่อนจะจบคลิปกะ ฝากท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับ ช่องหมอลำเทิงนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับน้องๆเจ้าหน้าที่อบต
สำหรับ คลิปนี้
ท่านใด
นะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อท่านผู้ชมความเจ็บก็จะได้ความไข้จะมีนะครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ จากไปคลิปใหม่กับมีมานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จุดลง